กบพวกแมนนะครับ ตอนนี้กบพวกแมนโหมดเลี้ยงปลานะครับ โดย น้องมดน้อยตัวน้อยตัวนิดตัวนิดตัวน้อย ไหนอ่ะ นี่คือผู้สาวผู้ใจบุญเนี่ยเจ้า โกโบแมนครับโกโบแมนตอนเช้าวันนี้นะครับ เรามากับแพลากนะครับ นี่ฮะแพลากมา แพแรกสุดก็จะเป็นวงดนตรีละเอาเมื่อคืนเลยนะครับวงของแพชาวดงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังลากแพเข้ามาในคลองลำคลองงู
ไปเลยพี่ไปเลยพี่เดี๋ยวเขาจะเอาแพไปต่อ
อ้าวโกบองแมนครับ ตอนนี้โกบองแมนกำลังจะพาไปน้ำตกลำคลองงูนะครับ โดยที่ แพเราก็จะต้อง จอดที่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องว่ายน้ำเข้าไปนะ ไม่มีใครมาเลยครับ เหลืออีกนิดนึงครับ ระยะทาง จะถึง โกบองแมนครับ โกบองแมนนะเรามา มาแล้วครับ เราจะเดินทางกลับกันแล้ว โกบองแมนผู้หวังเรามาแล้ว yes โอ้เราเก่งครับเก่ง โอ้ โอ้หินหินหิน หินครับหิน เรียบร้อยครับโอ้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 